สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์วันนี้มาแล้วนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์การทำงานที่สรรพสามิตเนาะ ก็มีเพื่อนๆที่ติดตามอ่ะเรียกร้องเข้ามาแล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆที่ช้าไปนิดนึง เนื่องจากติดภารกิจทั้งงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังแล้ว ก็จะเล่าคร่าวๆให้เห็นภาพรวม แต่ว่าทำความเข้าใจกันก่อนว่าไปจะเล่าในในฐานะที่อ่ะไปสมมุติว่าผู้ฟังอ่ะไม่เคยทำงานสรรพสามิตมาก่อน และไม่เคยมีญาติพี่น้องอยู่ในสรรพสามิตมาก่อนนะคะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วหรือหรือรู้อยู่แล้วเนี่ยก็แบบไปขอข้ามเนาะ อาจจะมาฟังเป็นเป็นอีกแง่มุมนึงก็ได้ ไปไปขอออกตัวว่าไปจะเล่าแค่เฉพาะในแง่มุมไปเท่านั้น และประสบการณ์ที่ปอยมีเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะไม่ได้ cover ทั้งหมดที่สรรพสามิตมีหรือสรรพสามิตจะเตรียมไว้รอคุณนะคะ โอเค มาฟังกันเลยค่ะ คือปอยจะเล่าตั้งแต่ประสบการณ์ อันนี้เป็นรูปปอยเองเนาะ ก็ติดหน้านิดนึง <laughs> ก็ปอยจะเล่าตั้งแต่การเรียกบรรจุนะคะ การเรียกบรรจุของสรรพสามิตอะค่ะ คือข้อแตกต่างจากกรมอื่นๆที่ปอยเคยผ่านมาคือสรรพสามิตเราจะไม่ได้เลือกที่บรรจุเองนะคะ กรมจะเป็นคนเลือกให้เนาะ คิดว่าเอ่อสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงจะทราบดีแล้ว แต่ว่าบางคนอะสำหรับน้องๆที่ผ่านเข้ามาฟังเตรียมตัวจะสอบรอบหน้า หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ยังยังลังเลจะสอบสรรพสามิตดีไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งในการตัดสินใจว่าจะมาอยู่ดีไหมนะคะ ก็เราไม่มีสิทธิ์เลือก แล้วปอยเป็นคนส่วนตัวปอยอะปอยเป็นคนนอกแล้วปอยไม่มี ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเพื่อนที่ทำสรรพสามิตเลยตอนนั้น ปอยก็แค่รู้สึกว่า ในเมื่อโดนเรียกแล้ว และเราอยากทำสรรพสามิตจริงๆ ให้ไปที่ไหนก็ไปค่ะ ไปรู้สึกแค่นั้นเลย แล้วปอยก็ภาวนาว่าขอให้ได้อยู่ภาคบ้านเกิดตัวเองก็ยังดี หมายถึงแบบได้อยู่ภูมิภาคเรา เราจะได้เคยชินกับแบบ เอ่อ สภาพแวดล้อม วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็จริงๆแอบกระซิบว่ากรมใจดีนะคะ กรมก็จะดูว่าเราเป็นคนพื้นเพที่ไหนตามทะเบียนบ้านเนาะ แล้วเขาก็จะเลือกให้ที่ที่ที่แบบ อ่ะ หลายคนโชคดีได้บ้านตัวเองเลยก็มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอันดับ ขึ้นอยู่กับที่ ที่ ที่ว่างของรอบที่เราโดนเรียกด้วยนะคะ ก็หลายอย่างประกอบกัน เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าเราไม่ใช่คนแบบข้างในหรืออยู่แล้ว ไม่ได้หมายถึงว่าคนข้างในเขามีสิทธิ์เลือกนะคะ แต่หมายถึงว่าคนข้างในจะทราบว่าตรงไหนบ้างว่างบ้าง แต่ปอยจะไม่รู้เลย คือปอยก็แบบตายเอาดาบหน้าเลย ปอยจำได้ว่าวันที่รู้อ่ะ เป็นวันที่ เขาส่งจดหมายมาที่บ้าน ซึ่งเราตัวเราทำงานอยู่ต่างจังหวัด แล้วน้องเป็นคนเปิดจดหมาย เราก็แบบว่าน้องก็บอกว่าอยากจะให้เปิดแล้วอ่านให้ฟัง หรืออยากจะให้เปิดแล้ววิดีโอคอลอะไรแบบ คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าบ้านเราอ่ะก็ลุ้นมาก หนึ่งเราไม่รู้ว่าที่ไหนว่างบ้าง แล้วพอเราไม่รู้ว่าที่ไหนว่างบ้าง เราไม่รู้ว่าต้องทำที่ไหนเลย เราก็แบบ เราก็ฟรีปล่อยใจจอยเลย มันเป็นความตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าอะถ้าคนที่เป็นลูกจ้างมาก่อน คนที่เป็นพนักงานราชมาก่อนเนี่ย เขาอาจจะพอมี connection ในการถาม หรือว่าพอจะรู้ด้วยตัวเองว่าตรงไหนว่างบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการเรียกบรรจุนะคะ สำหรับการเรียกบรรจุก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อันนี้เป็นข้อแตกต่างเนาะที่อยากมาเล่าให้ฟัง สำหรับการทำงานขอเล่าในมุมตัวเอง ซึ่งก็มีประสบการณ์อยู่ประมาณปีกว่าในฐา- ในฐานะข้าราชการเนาะ พอเป็นข้าราชการที่สรรพสามิตอะค่ะ ด้วยความที่เราก็จะมีพี่ๆที่เป็นลูกจ้างคอยประกบเรา ก็คือหลายคนก็จะบอกว่า อ่ะ มีพี่ๆคอยช่วยเหลือเป็นผู้ช่วยเรานะคะ ไปเรียกว่าพี่ผู้ช่วยเนาะ เราก็จะมีผู้ช่วยเป็นของตัวเอง ใน ใน ในตำแหน่งที่ปอยทำนะ คือแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน อ่ะ ในตำแหน่งที่ปอยทำ ปอยจะมีพี่ผู้ช่วยเป็นของตัวเอง เพราะปอยรับผิดชอบงานในด้านนั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปอยตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีใช่ไหมคะ แล้วตำแหน่งที่เพื่อนๆมาฟังกันเนี่ย คือนักวิชาการสรรพสามิต ในตอนแรกที่ปอยเข้าไป ปอยก็บอกพี่ๆว่า เออ ถ้านักวิชาการเปิดอะ ปอยจะสอบ เพราะว่าปอยก็รู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบ คอหลักขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ๆเขาก็เลยบอกไปว่าจริงๆแล้วนัก นักตรวจสอบภาษีเนี่ยสามารถย้ายไปที่ตำแหน่งนักวิชาการสรรพสามิตได้เลย ถ้าตำแหน่งว่างไม่ต้องสอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนที่ไปอยู่กรมใช้ระบบนี้นะคะ ส่วนนัก นักวิชาการสรรพสามิตอ่ะก็อาจจะย้ายมาทำนัก นักตรวจสอบภาษีได้ ถ้าวุฒิมีวุฒิตรงนะคะ นักตรวจสอบภาษีก็จะมีวุฒิประมาณว่าบริหารบัญชี เอิ่ม ไปจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราจะ move หากันได้ แต่นักกฎหมายจะ move มาที่นักตรวจสอบภาษีไม่ได้ แต่นักกฎหมายไปที่นักวิชาการได้ นิ- นิติกรนะคะ จะไปนักวิชาการสรรพสามิตได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ คือโครงสร้างองค์กรค่อนข้าง flexible แต่แบบค่อนข้างยืดหยุ่น แต่ก็ข้อดีก็คือยืดหยุ่น ข้อเสียเนี่ยไปยัง ไปยังไม่ขอพูด เพราะว่าเราอยู่ในองค์กรยังไม่นาน แต่ว่าเราก็เข้าไปเราก็รู้สึกว่าโอเค เราก็เห็นการเติบเห็น career path อะค่ะ ว่าเราจะเติบโตไปตรงไหนได้บ้าง หรือว่าเราจะทำงานตรงไหนได้บ้าง อะไรเงี้ย ส่วนตัวปอยยังมีความสนุกกับการทำงานอยู่นะคะ นักตรวจสอบภาษีอะ ปอยรับผิดชอบ เอ่อ บริการค่ะ ก็จะเป็น ไนท์คลับ ดิสโก้เทค มันเป็นภาษาทางด้านกฎ ในกฎหมายเนาะที่บัญญัติไว้ ก็คือภาษาง่ายๆคือร้านเหล้า เอ่อ ร้านเหล้าที่จดทะเบียนกับสรรพสามิต สนามกอล์ฟ อาบอบนวด อ่ะ ถ้า ถ้าจังหวัดที่ไหนมีสนามม้าก็ดูสนามม้าด้วยนะคะ ปอยก็จะดูอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง คืองานอ่ะ มันเป็นงานที่ด้วยความที่เราเป็นข้าราชการเนาะ เวลาเราทำอะไรลายเซ็นเราเนี่ยก็มี มีความสำคัญ มีความต้องระมัดระวังอะไรค่ะ แล้วก็สาเหตุที่ต้องมีพี่ผู้ช่วยประกบทุกๆ คือทุกๆคนที่เป็นข้าราชการน่ะ ส่วนใหญ่แล้ว อ่ะ ที่ที่ปอยอยู่เนาะ จังหวัดที่ปอยอยู่มีผู้ มีพี่ผู้ช่วยประกบเกือบจะ เกือบจะทุกคนไหมคะ น่า น่าจะ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ แล้วแต่โครงสร้างองค์กรด้วยความที่จังหวัดปอยอยู่เป็นจังหวัดใหญ่แล้ว พอด้วยความที่มันเป็นจังหวัดใหญ่ แล้วก็ตัวปอยเองค่ะ นักตรวจสอบภาษีอ่ะจะมีอยู่ที่จังหวัด เอ้ย ลืมเล่าอันนี้ คือถ้าใครที่ยังไม่เคยทำงานสรรพสามิตเลย หรือไม่ได้เคยมีความเกี่ยวข้องเลยสรรพสามิตจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ กรมก็คือส่วนกลางใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะเรียกว่า แล้วก็จะมีพื้นที่ พื้นที่เนี่ยเท่ากับจังหวัด อย่างเช่น สรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นสรรพสามิตจังหวัด เออ เขาจะเรียกพื้นที่เนาะ แล้วก็จะมี อ่า มีภาคก่อน มีภาคก่อน ขอโทษทีค่ะ มีส่วนกลาง มีภาคเนาะ ภาคก็จะคุมหลายๆจังหวัดนะ แล้วก็จะมีพื้นที่ก็คือเท่ากับจังหวัด พื้นที่แล้วก็จะมีสาขา สาขาเนี่ยก็คืออยู่ที่อำเภอ แต่ไม่ได้อยู่ทุกอำเภอ บางพื้น เอ่ย บางสาขาจะดูหลายอำเภออะไรเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่ว่าแต่ละจังหวัดมีอำเภอเยอะไหม มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ คือมันกรมเขาก็จะมีการแบบว่า เขาเรียกอะไรคะ จัด จัดการโครงสร้างองค์กร ซึ่งอันเนี้ยไปเข้าไปใหม่ไปก็จะไม่ได้รู้แล้วว่า เออ เขาจัดการยังไงเนาะ คราวนี้ตำแหน่งปอยอ่ะ คือตำแหน่งนัก นักตรวจสอบภาษีเนี่ย จะอยู่แค่ที่ส่วนกลาง แค่ที่ภาค แล้วก็แค่ที่จังหวัดเท่านั้น ปอยจะไม่ได้ทำงานที่สาขา ดังนั้นน่ะ ตำแหน่งปอยก็เลยรับผิดชอบ เอ่อ ทั้งหมดที่ว่ามาก็คือบริการทั้งหมดที่สรรพสามิตเก็บภาษีเนี่ย ทั้งจังหวัด ก็เลยมีผู้ช่วย ก็เลยมีพี่ผู้ช่วย ซึ่งพี่ผู้ช่วยก็ support เราดีมาก แต่ในฐานะข้าราชการนะคะ จะเข้าไปเป็นข้าราชการเนาะ มันแตกต่างจากการเป็นลูกจ้างแน่นอน เพราะว่าหนึ่งลายเซ็นเราสำคัญ สำคัญมากๆ แล้วมันเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี ซึ่งเป็น syntax syntax เออ syntax ก็คือแปลเท่ากับง่ายๆ คือภาษีบาป ดังนั้นเนี่ย การทำงานมันก็ต้องมีความระมัดระวังสูงมาก ในมุมมองปอยนะคะ คือในมุมมองปอยอ่ะ ปอยค่อนข้างมีความซีเรียสในการทำเอกสารต่างๆ ว่าอย่า หนึ่งคือข้อกฎหมายอย่าผิด ห้ามผิดเลยเด็ดขาด อะไรเงี้ยค่ะ ในการทำเอกสาร ไม่ว่าจะภายเอกสารภายในภายนอก ถ้าเป็นลายเซ็นปอย หรือถ้าเป็นงานที่ออกจากปอยอ่ะ ปอยจะค่อนข้างซีเรียสมาก เออ ก็จะมีความแอบดุอยู่บ้างนิดหน่อย แต่อ่ะ ก็ ก็โอเค เราก็ support กันไปเนาะ คราวนี้ตำแหน่งนักวิชาการภาษีเนี่ย จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ได้ทั้งส่วนกลาง อยู่ได้ทั้งภาค อยู่ได้ทั้งพื้นที่ และอยู่ได้ทั้งสาขา ถ้าหลายคนที่ไม่เคยทำงานที่สรรพสามิตเลย ก็จะมาถามว่า เอ๊ะ ทำงานรูปแบบไหนบ้าง ไปตอบไม่ได้เลย เพราะ หนึ่ง ความแตกต่างของพื้นที่ก็คือแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน เอาแค่จังหวัดก่อนนะ พอไม่เหมือนกันปุ๊บอะ หน้างานของคุณจะไม่เหมือน ต่อให้ตำแหน่ง ชื่อตำแหน่งคุณตำแหน่งเดียวกันนะคะ เออ มัน ไปคิดว่ามันเป็นเสน่ห์นะ เพราะอย่างเช่นสมมติว่าคุณเคยอยู่ภาคใต้มาก่อน ภาคใต้อาจจะมีสินค้าหรือบริการอะไรที่มันมีความเฉพาะ อย่างเช่น อาจจะมีบ่อน้ำมัน อาจจะมีโรงงานผลิตนู่นนี่นั่นที่ภาคเหนือไม่มี หรือภาคอีสานไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ คนที่บรรจุภาคใต้หรือคนที่ทำงานกับภาคใต้ก็จะเคยชินกับสินค้าและบริการรูปแบบนั้น เออ เข้าใจปะคะ ดังนั้นอ่ะ อยู่สรรพสามิตมันก็จะมีความแบบให้ตื่นเต้นตลอดเวลา ยอมรับตามตรงเลยอยู่หนึ่งปี เอ้ย อยู่หนึ่งปีกว่า รู้สึกเหมือนอยู่สิบปี เพราะไปเรียนรู้ตลอดทุกวันว่าต่อให้เป็นบริการเดิมนะ ไปเคยพูดกับพี่ผู้ช่วยหรือ หรือน้องๆว่า ต่อให้มันเป็นงานที่เป็นสำนวนเดิม สำนวนเป็นสำนวนปรับภาษีแบบปรับอะค่ะ สำนวนปรับของบริการคือร้านเหล้าอะ มัน มันจะไม่มีทางเหมือนกัน ต่อให้ใช้อัตราภาษีเท่ากัน ใช้หลักการใช้ข้อกฎหมายเหมือนกัน มันจะไม่มีทางเหมือนกัน อย่าก๊อปวาง เออ เราต้องค่อยเคส ดูเคส by case มันเคส by case จริงๆ ต่อให้อัตราภาษีเท่ากันเนาะ มันเป็นเสน่ห์มากๆเลยของ ขององค์กรนะ ปอยก็รู้สึกว่าปอยยังอยากเรียนรู้อีกเยอะ เออ ซึ่ง อ่ะ โอเค มันไม่เหมือนนะ ไม่ แล้วคราวเนี้ยพอมัน มัน มันไม่เหมือนแค่ ไม่ใช่แค่รูปแบบจังหวัด แล้วสินค้าและบริการใน ในแต่ละจังหวัดนะคะ มันจะไม่เหมือนแม้กระทั่งตำแหน่งที่คุณอยู่ เอ้ย จุดที่คุณอยู่เนาะ คุณชื่อตำแหน่งเดียวกันก็คือนักวิชาการสรรพสามิตใช่ไหม แต่ว่าจุดที่คุณอยู่อย่างเช่น บางคนได้บรรจุที่ปราบปราม ก็จะเป็นหน้างานอีกแบบนึงเลยนะ ซึ่งปราบปรามอะ ปอยก็อยากทำมากๆ ปอยก็ยังมีพูดเล่นว่า เออ ถ้าหนูอยู่อีกสัก สองสาม ปีเรียนรู้งานตรวจสอบภาษีแล้วไปสักพักแล้วอะ อยากเปลี่ยนเป็นนักวิชาการ แล้วก็อยากจะมีโอกาสได้เรียนรู้งานกับปราบปราม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครได้อยู่ปราบปรามก็จะเป็นหน้างานอีกแบบนึง ใครได้อยู่จัดเก็บก็จะเป็นหน้างานอีกแบบนึง อ่ะ ถ้าเป็นสาขา อ่ะ ถ้าได้อยู่จัดเก็บก็จะเป็นอีกแบบ จัดเก็บสาขา จัดเก็บพื้นที่ จัดเก็บภาค ไม่เหมือนกันอีกนะคะ ก็แต่เราก็มีความ flexible ในการแบบ move หากันได้ เอ่อ ถ้าผู้ใหญ่โอเค และถ้าในจังหวัดโอเค อะไรอย่างงี้เนาะ โอเคนะคะ แล้วปอยอยู่จังหวัดที่อยู่ที่เดียวกับภาค ดังนั้นอ่ะ เราก็จะมีรู้ว่า อ๋อ ภาคจะว่างหรือเปล่า เราก็สามารถ move ได้ไหม หรือว่าผู้ใหญ่โอเคไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ หลักๆเนี่ยก็คือการทำงานคือ อันนี้ไปขออนุญาต คือถ้าเป็นพี่ๆที่ทำงานสรรพสามิตมาแล้วอะไรเงี้ย ปอยก็ไม่ ไม่อาจเอื้อมเนาะ พี่ๆมีมีประสบการณ์เยอะมาก แล้วปอยก็เรียนรู้งานจากพี่ๆที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นแบบพนัก เป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างเนาะ เยอะมากเลย ปอยก็แบบรู้สึกขอบคุณพี่ๆมากๆ รวมถึงพี่ๆที่เป็นรุ่นพี่ข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียนรู้เยอะมาก ข้อสำคัญของการเข้ามากรมนี้ ถ้าใครผ่านงานราชการมาก่อนเนาะ ข้อสำคัญที่ต้องระวังก็คือการทำงานที่แบบลายเซ็นอะ อย่า อย่าเซ็นมั่วซั่ว คือหมายถึงว่าอ่านก่อน อันนี้ก็จริงๆทุกที่แหละ แต่พอเรามีความซีเรียสตรง ตรงที่ว่าเราเป็นภาษีที่เราจัดเก็บจากภาษีที่เป็นภาษี อืม สินค้าและบริการที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมกระทบต่อชีวิต การใช้ชีวิตหมายถึง กระทบต่อสุขภาพอะ เออ มันเป็น มันเป็นภาษีบาปเนาะ ดังนั้นก็มีความระมัดระวังสูงนิดนึงนะคะ ในเรื่องการใช้ข้อกฎหมาย ที่เหลือไม่มีอะไรเนาะ เอ่อ การทำงานเหรอ อ๋อ การทำงานปอย คือการทำงานปอย ด้วยความที่ปอยอะ ที่เคยพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนๆว่า ปอยมีทาง ปอยเป็นนักตรวจสอบภาษี แล้วปอยได้บังเอิญได้ รักษาการได้ไปช่วยไม่แน่ใจรักษาการหรือน่าจะรักษาการนะ ผู้คุมโรงงานด้วยอะตำแหน่งผู้คุมโรงงานเนี่ยหลายคนคงอยากรู้ขอออกตัวว่าแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัดเกณฑ์ในการคัดเลือกเกณฑ์ในการอยู่หรือเกณฑ์ในการแบบส่งคนไปไม่เหมือนกันเลยนะคะรวมถึงค่าตอบแทนของแต่ละโรงงานก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นไปไม่ขอพูดถึงจุดนี้แต่ไปขอเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอว่าโอเคที่ไปได้ไปเพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วแล้วแบบที่ทำงานไม่มีคนแล้วบังเอิญว่าปอยมีรถสามารถขับไปได้โรงงานปอยเนี่ยก็จะเป็นโรงงานที่เป็นผลิตเอทานอลเพื่อส่งบริษัทน้ำมันเนาะก็จะเขาจะทำงานเจ็ดวันดังนั้นเราก็จะต้องมีแบ่งว่ามีวันที่เราอยู่ที่ ออฟฟิศแล้วเราวันที่เราอยู่ที่สำนักงานวันที่เราทำงานในในฐานะของนักตรวจสอบภาษีและวันที่เราทำงานในฐานะของผู้คุมโรงงานค่ะ ดังนั้นผู้พี่ผู้ช่วยปอยก็ทำงานเบิ้ลเหมือนกันเออประมาณนี้นะคะสำสำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานอยู่แล้วรู้รู้อยู่แล้วทราบอยู่แล้วเนาะ แค่รีวิวได้ว่าแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันรูปแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเลยดังนั้นก็เข้าไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆศึกษาว่าจะยังอยากจะยังไงนะคะแล้วไม่ใช่แค่แต่ละจังหวัดการคัดเลือกคนส่งไปไม่เหมือนแล้วก็แต่ละจังหวัดจะมีโรงงานไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างนึงอย่างถ้าที่เหนือก็จะมีทั้งโรงงานผลิตอะไรคะผลิตเบียร์ใช่ไหมคะรายใหญ่ หรืออ่าที่แถวระยองชลบุรีก็จะเป็นน้ำมันใช่ปะคะรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีความหลากหลายมากดังนั้นก็จังหวัดที่มีความ popular ในการที่อยากจะย้ายเข้าก็จะมี อัตราการแข่งขันสูงมากอ่ะเล่าแค่นี้เนาะประมาณนี้ค่ะ สำหรับ work life balance เนี่ย คืออยากจะบอกทุกคนว่าอ่าเน้นน้องๆจบใหม่เนาะที่ลังเลว่าจะสอบไหมมีน้องๆหลายคนที่สอบแล้วไม่ไปสอบสัมภาษณ์ไม่ไปสอบวิ่งอ่ะคือปอยอยากจะเล่าว่า สรรพสามิตเนี่ยเข้ามาแล้วอ่ะ ปอยได้ยินผู้ใหญ่ที่ทั้งสนิทและไม่สนิทพูดกับปอยนะเพราะเขารู้ว่าปอยบรรจุใหม่ใช่ไหมว่า ถ้าเป็นข้าราชการที่สรรพสามิตถ้าอยู่ไม่ได้ก็เป็นข้าราชการที่ไหนไม่ได้อ่ะเรื่องนี้ขอพูดว่าจริง คือ work life balance สูง flexible มากเพราะด้วยเนื้องานอ่ะเราก็มีความรับผิดชอบของเรานะด้วยด้วยเนื้องาน อย่างนั้นจริงๆและก็ขอบอกว่า เอ่อ น้องที่จบใหม่แล้วแบบรอบหน้าเปิดสอบอะอยากให้มาลองคือจะชอบไม่ชอบหรือมีทางไปต่อไม่เป็นไรมาลองแล้วจะรู้ว่าโอเคเราก็จะสามารถบริหารจัดการเวลาเราได้อะไรเงี้ยค่ะคือแต่เวลามีงานเครียดไหมมีเครียดแบบเครียดแบบเครียดเลยแหละเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นภาษีที่แบบนี้เนาะเออดังมันเป็นการจัดเก็บอะมันเป็นการไปเอาเงินเขาอะดังนั้นมันก็จะมีแบบมีความเครียดแต่มันเขาก็จะมีความ flexible ประมาณนึง ไอ้ที่บอกว่าถ้าอยู่สรรพสามิตไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเรื่องจริง confirm เออ แต่สาเหตุที่ปอยอะออกมาแล้วไปอยู่องค์กรอิสระ เพราะมันเป็นจังหวะชีวิต คือตอนแรกก็จะอยู่ยาว แล้วก็กะเติบโต เดี๋ยวค่อยย้ายกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็รู้สึกยังไม่อยากย้ายด้วยนะ แบบอยู่รู้สึกว่าอยู่จังหวัดนั้นแล้วแบบพี่ๆน่ารัก เจ้านายน่ารัก แล้วก็อยากจะลองเรียนรู้งานไปอีกสักสี่ สามสี่ปี ก็บอกว่าหนูไม่ย้าย หนูไม่ย้าย หนูขออยู่อีกสัก สามสี่ ปี หนูขอเรียนงานก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทำเคสใหญ่ๆ หรือเจอเคสอะไรที่มันยากๆเลย เราก็อยากลองเคสยากๆ เคสใหญ่ๆดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะ จนก็ เออ โดนเรียกตัวมาที่องค์กรอิสระองค์กรหนึ่ง ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เอา แต่คราวเนี้ยประมาณว่าโชคชะตาแหละ รวมถึงแบบ มีความ <chuckles> ชีวิตเปลี่ยนผ่านด้านความรักนิดหน่อย มีความอกหักนิดหน่อย ก็เลยแบบ เออ เราก็จังหวะชีวิตเรามั้ง แล้วก็ตอนเนี้ยไปอยู่องค์กรอิสระนะคะ ก็จะเล่าประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ อ่า ตำแหน่ง ตำแหน่งปอยอะ อันนี้ประสบการณ์ทำงานไปก่อนเนาะ ปอยเป็นนักตรวจสอบภาษีที่สรรพสามิตใช่ไหมคะ ปอยก็ได้ตรวจหลายอย่าง อ่ะ โอเค มีออกงานกับ ไม่ออกงานสังคม ก็คือออกงานกับจังหวัดบ้าง มีทำงานที่โรงงาน มีตรวจ เอ่อ น้ำเสื่อมของแบบ ของเครื่องดื่ม น้ำอัดลม แห่งหนึ่ง แห่งสอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตรวจอีกหลายๆอันที่มันจะเป็นตรวจในระเบียบอะค่ะ ซึ่งก็เยอะ ด้วยความที่อยู่จังหวัดใหญ่ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปให้ดู อันนี้ก็เป็นโรงงานที่ไปไปตรวจมาจริง ก็อาจจะมีถ่ายเก็บไว้นิดหน่อยที่สามารถเผยแพร่ได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายก็จะเป็นโรงงานที่ไปไปประจำอยู่เนาะ เออ ก็ตอนนี้ก็มีคนไปแทนแล้ว มีพี่ๆไปแทนแล้วนะคะ ประมาณนี้ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์และ cover เนาะ สำหรับประเด็นไหนที่ตกหล่น อยากทราบก็เม้นถามมาได้นะคะ เผื่อแบบ เผื่อตอบได้ตอบ ตอบไม่ได้ก็ขออนุญาต <chuckles> ขออนุญาต เดี๋ยวเข้าไปเองก็จะแบบ ก็จะเรียน ค่อยๆเรียนรู้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละจังหวัด แต่ละพื้นที่ แต่ละจุดไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวัง โดนเรียกตัว ไปบรรจุ ไปลองก่อนนะ ก็คือปอยก็ยังรักสรรพสามิตอยู่นะ จริงๆแล้วอะ เออ แต่ว่าตอนนี้มา มา มาอยู่อีกบทบาทนึงแล้วก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว เออ ก็สามารถพูดได้ในระดับนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เหมือนเดิม อย่าลืม subscribe ให้ปอยด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ